เมื่อวานนี้เนี่ยน่าจะได้ข้อสรุปในเบื้องต้นแล้วนะครับกับแนวทางในการรับนักศึกษาเข้าเรียนต่อในระดับอุดมศึกษาหรือว่ามหาวิทยาลัยนะครับมี 4 แนวทางด้วยกันแต่เรื่องหลักๆเลยหลายคนเองก็ให้ความสนใจเป็นพิเศษนะครับกับกรณีการสอบตรงนะครับก็ได้ข้อสรุปว่าการสอบตรงนั้นจะเกิดขึ้นหลังเดือนมีนาคมคือรอให้นักเรียนนั้นปิดเทอมก่อนรอให้การสอบในส่วนกลางนั้นจบลงไปก่อนครับ
ค่ะคือเมื่อวานนี้ที่พลเอกดาพงษ์ รัตนสุวรรณนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะประชุมร่วมกันกับมหาวิทยาลัยของรัฐก็จะปรับแนวทางการศึกษาดูทิศทางให้ตรงกันนะคะว่าควรจะเป็นอย่างไร เมื่อวานนี้เอาข้อเสนอของที่ประชุมอธิการบดีทั่วประเทศหรือว่าทปอ 27 แห่งมาเสนอให้กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล 9 แห่งมหาวิทยาลัยราชภัฏอีก 38 แห่งให้ช่วยกันดูแนวทางในการคัดเลือกนักศึกษานะคะมหาวิทยาลัยทุกแห่งก็เห็นตรงกันแล้วค่ะว่าจะให้สิทธิ์นักเรียนเลือกที่เรียนได้แต่ว่ามหาวิทยาลัยก็มีสิทธิ์เลือกนักศึกษาที่จะเข้าเรียนได้เหมือนกันใช้แนวทางลดภาระนักเรียนวิ่งรอกสอบนะคะซึ่งการสอบรับตรงนักศึกษาก็จะไปอยู่หลังการสอบระบบกลางสอบรับตรงก็จะอยู่ช่วงเดือนมีนาคมถึงกลางเมษายนรวมๆแล้วก็ 6 สัปดาห์ด้วยกันปรากฏทางมหาวิทยาลัยราชภัฏกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลก็ดูเหมือนจะตอบรับกับข้อเสนอค่ะไปดูรายละเอียดก่อนที่จะมีการสรุปอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าอย่างมหาวิทยาลัยราชภัฏเองก็ยังคงต้องการจัดสอบระบบตรงแบบเดิมร่วมกันกับจัดสอบรับตรงแบบใหม่ค่ะ
ราชภัฏราชมงคลมาฟังข้อเสนอของทปอ แล้วให้ทปอเนี่ยตอบข้อสงสัย แล้วประเดี๋ยวเพราะว่าทั้งสองท่านก็ท่านต้องกลับไปคุยกันถ้า ไม่ได้มาตัดสินใจได้เองทีเดียวท่านได้ข้อมูลวันนี้ท่านจะกลับไปคุยกับทีมงานคณะของราชภัฏราชมงคลวันนี้ไม่ได้ต้องการคำตอบว่า yes หรือ no นะครับ ตอนนี้เอาแค่หลักคิดตอนนี้ยังต้องตกลงในหลักคิดตอนนี้เท่าที่จะมองเนี่ยนะสอบห่วงเดียวกันเนี่ยโอเค เดือนเนี้ยเดือนในที่ว่าเนี่ย สอบหนึ่งครั้ง โอเคแต่ฟังดูเหมือนราชภัฏจะบอกว่าเขาขอสอบตรงอีกทีหนึ่งแบบเก่าเขาเนี่ยตอนนี้นะที่มันต่างอยู่นะใช่ไหมผมสรุปงี้ใช่ไหมนะเดี๋ยวก็ไปดูกันว่าเราจะเคลียร์กันยังไงนะ
ครับซึ่งแนวทางนี้นะครับก็จะเริ่มมีผลบังคับใช้นะครับปีการศึกษา 2561 คือโดยสรุปแล้วคุณผู้ชมครับแนวทางที่จะรับนักศึกษาเข้าเรียนต่อระดับอุดมศึกษานะครับก็มี 4 แนวทางด้วยกันนะครับมีระบบ Clearing House อันนี้เปิดให้ยื่นคะแนน 2 รอบนะครับมีระบบสอบตรงที่จะจัดสอบของแต่ละมหาวิทยาลัยมีการรับนะครับโดยใช้ portfolio หรือว่าอาจจะเป็นโควต้าพิเศษนะครับอย่างโควต้านักกีฬาโควต้าวิชาการเป็นต้นนะครับโดยนักเรียนเองก็จะนำผลคะแนนมายื่นสมัครได้ 4 คณะยื่นได้ 2 รอบโดยนักเรียนที่ผ่านการคัดเลือกนะครับก็จะถูกตัดชื่อออกจากระบบ Clearing House ทั้ง 2 รอบนะครับเช่นเดียวกันกับนักเรียนที่ผ่านระบบสอบตรงกับ portfolio ก็จะถูกตัดออกจากระบบ Clearing House ทันทีนะครับโดยกระทรวงศึกษาธิการเองนะครับก็เตรียมที่จะบูรณาการข้อสอบนะครับทั้งแกดแพทวิชาสามัญ9วิชาทั้งหมดส่วนคณะแพทยศาสตร์นะครับที่ต้องสอบเพิ่ม1วิชา รวมถึงการสอบโควต้าของมหาวิทยาลัยต่างจังหวัดนะครับก็ต้องนำมาบูรณาการข้อสอบด้วยเหมือนกันนะครับข้อสอบเองก็ต้องมาจากส่วนกลางครับ
ก็ถือว่าแก้ปัญหาในหลายเรื่องนะคะ ทั้งเรื่องของนักเรียนที่วิ่งรอกสอบ ปกติพอไปสอบก่อนมีนาคม นักเรียนก็ยังเรียนไม่จบดีก็จะกังวลอ่านหนังสือไม่ทัน
ครับ
ต้องไปสอบตรงตามมหาวิทยาลัยต่างๆนะคะ น่าจะแก้ปัญหาได้เปราะหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองด้วยนะคะ เวลาที่ไปตระเวนตามหลายๆที่ แล้วก็ข้อสอบเนี่ยถ้าออกมาเป็นข้อสอบกลางนะคะ ก็จะมีมาตรฐานมากยิ่งขึ้นไปด้วย
ครับเพราะว่าบางทีนี่ไปเร่งสอบตรงกันอย่างเดียวครับหนังสือหาในห้องเรียนนี่ไม่สนใจบางคนสอบตรงติดแล้วก็ไม่ยอมมาตรวจสอบข้อมูลต่างๆด้วยนะครับยังไงช่วงนี้อาจจะต้องตรวจสอบข้อมูลกันหน่อยนะครับเพราะว่าระบบการสอบเองก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับเดี๋ยวเริ่มมีผลบังคับใช้ปีการศึกษา
ค่ะ
2561 ครับ
ค่ะ